ประโยคต่อมาครับ ประโยคต่อมาก็บอกว่า I lose my way but still you I ประโยคนี้จะมีคำสังเกตนะครับวิธีการร้อง เก็บลมเยอะๆก่อน เพราะมันจะมีเสียงขึ้น head แล้วก็เสียงขึ้นเอาก็คือว่าจะเชื่อมเสียงกลางขึ้นสู่เสียงสูง I lose my way but still you ลมเดียวนะครับ I lose my way but still you ความหมายก็คือว่าฉันสูญเสียความเป็นตัวเอง แต่ฉันก็ยังมีเธออยู่ข้างๆ แล้วประโยคนี้จะเป็นประโยคที่ยากสำหรับใครที่เพิ่งหัดร้อง แต่ใครที่ร้องได้อยู่แล้ว ตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ Seem to understand เห็นได้ไหมครับยูฮูเสียงสูงๆ เชื่อมจากเสียงกลางขึ้นไปเสียง head หรือเสียง harmonic Seem ถ้าร้องเสียงเต็มจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราใช้เสียงแบบเขาเรียกว่าเสียงหลบ หรือเสียงharmonic นะฮะ Seem to understand ก็มาเป็นเสียงเต็มข้างหลัง ลองดูครับ หายใจก่อน Seem to understand มาครับ ด้วยกัน ประโยคที่ร้องไปเมื่อสักครู่นะครับ seem to understand ก็เหมือนว่าดูเหมือนว่ามีเธอคนเดียวนั้นที่จะเข้าใจฉันนะที่เป็นตัวฉันเองขณะนั้นนะครับ Now and forever ประโยคนี้อ้อนแล้วนะ Now and forever, now and forever จากนี้และตลอดไป จากวันนี้ชั่วนิรันดร์อะไรประมาณนี้แล้วแต่เขาคือแล้วแต่เราที่จะแปลความหมายนั้น แต่ก็คือถ้าพูดแบบเป็นภาษาเพลงก็จากนี้และตลอดไป I will be your man, I will be your man ฉันเป็นคนของเธอ ฉันเป็นผู้ชายของเธอนะ เธอให้รู้แบบโปรดจงรับรู้ไว้ว่า ฉันเป็นผู้ชายของเธอคนเดียวเท่านั้น โอ้ย หวานไหมครับ ลองดูลองดู ลองฝึกดูนะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษทุกท่านอยากจะบอกแฟนของคุณแบบนี้ลองดูครับ ลองฝึกดูนะ คราวนี้มาพูดถึงท่อนต่อไปนะครับ Sometimes I just hold you บางคราวที่ผมได้โอบกอดคุณ Sometimes I just hold you. Sometimes Sometimes I เห็นไหมครับสังเกตง่ายเวลาร้องเพลงสากลเนี่ยมันจะมีคำเชื่อมอยู่นะ และใช้คำเชื่อมถ้ามีตัวหางเสียงของภาษาอังกฤษนั้นน่ะเป็นสระเป็นพยัญชนะขออภัยฮะเป็นพยัญชนะพยัญชนะนั้นจะถ้าตามด้วยสระข้างหลัง ก็จะอ่านเป็นเสียงนั้นด้วย อย่างเช่น Sometimes I just hold you sometimes I แต่แทนที่จะ sometimes I just hold you ไม่ใช่ครับ ภาษาบ้านเราแบบนั้นไม่ถูก มันจะต้องเป็น sometimes I sigh sigh sometimes I just hold you มีอะไรตรงนั้นไหม Sometimes I just hold you ต่อไปนะครับ Too caught up in me to see Too caught up in me to see Too caught up in me to see ก็คือจมจมอยู่ในสิ่งที่ฉันมองเห็น Too caught up Too caught up Too caught up เห็นไหมครับ มีตัว T อยู่ Too caught up Too caught up in me P แล้วก็เติมด้วย in เห็นไหมครับ เชื่อมกัน Too caught up in me to see แทนที่จะเป็น to see ชัดๆ ใช่ไหมครับ ก็สำเนียงก็จะเป็นลากเหมือน to see มีสะบัดเหมือนกัน มีลูกเนี้ยนะฮะก็เรียกว่าวิธีการทำ signature ของตัวเองในลายเซ็นนั้นของเพลงนั้น Too caught up in me to see เหมือนกับถ้าเป็นคนไทยของเรา เป็นคนไทยเหมือนจะสังเกตไหมคุณคริสติน่าอากิล่าที่ร้องแล้วมีเสียงอะหางเสียงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันวิธีการร้องและใช้ลมเยอะแล้วมีสะบัดหางเสียง นั่นคือลายเซ็นของริชาร์ดมาร์คคุณลองฝึกดูนะ และประโยคต่อไปนะครับ ประโยคต่อไปก็บอกว่า I'm holding a fortune I'm holding a fortune I'm holding a fortune ลองดูนะ เก็บประโยค I'm holding a fortune ความหมายก็คือว่าฉันกำลังโอบกอด ความโชคดี โชคลาภคือฉันได้กอดเธอเนี่ย มันเหมือนกับว่าฉันกำลังกอดโชคลาภอยู่ และประโยคต่อไปครับ That heaven has given to me That heaven has given to me ดูดีๆนะครับ หายใจก่อน That heaven has given to me ลมเดียวอีกเช่นกันนะครับ ความหมายของประโยคนี้ก็คือ ฉันกอดโชคลาภที่สรวงสวรรค์ประทานให้แก่ฉัน ที่ฉันได้กอดเธอ ความหมายดีนะ ประโยคต่อไปครับ ประโยคนี้จะยากนิดหนึ่งลองดูนะ I try to show you each and every way I can. I try to show you each and every way I can. เห็นไหมฉันจะพยายามแสดงให้คุณเห็นทุกวิถีทาง ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งหรือทุกวิถีทางนะครับ ประโยคเนี้ยที่ร้องทั้งหมดเนี่ยลมเดียว ลองดูนะ I try to show you each and every way I can. แล้วก็มาจบที่ประโยคทองของเพลงอีกเช่นเคย Now and forever I will be your man. น่ารักดีเนาะ คราวนี้ก็มาเข้าท่อนฮุกของเพลงเพลงนี้นะครับ ซึ่งร้องจากประโยคที่แล้วแล้วมาต่อเลยนะครับ เว้นระยะหายใจนิดนึง เว้นให้นิดนึงนะครับ Now I can rest my worries and always be sure. Now I can rest my worries and always be sure. บัดนี้ฉันได้ผ่อนคลายความกังวลของฉัน ผ่อนคลายแล้วนะครับ คือมั่นใจแล้วที่ได้อยู่กับเธอ เมื่อรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกมั่นใจนะครับ มั่นใจแล้ว ต่อไปเริ่มขึ้น head ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เริ่ม peak ขึ้นมาละ That I won't be alone anymore. That I won't be alone anymore. That I เก็บลมเยอะๆ แล้วก็ผ่อนคลายเหมือนกำลังจะหลับนะ That I won't be alone anymore ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องบังคับลมออกมานะครับ กับกระบังลมเปิดยกอยู่นะครับ ในช่วงนี้ความหมายของเพลงนี้ก็คือว่าฉันนั้นมิได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว ผมไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว เมื่อผมอยู่กับคุณ เห็นไหมครับ ประโยคนี้นะครับ ความหมายนี้ แล้วประโยคต่อไปนะครับ If I only know you were there all the time. If I only know you were there all this time. หากเพียงแต่ฉันรับรู้ได้ว่าคุณอยู่กับฉันตรงนี้ เวลานี้นะครับ นี่คือความหมายของประโยคนี้แล้วก็วิธีการร้องเห็นไหมครับ If I'd only know you were there all this time. สำเนียงอย่าลืมนะ เอามาใช้ฝึก ใครจะบอกว่าเออทำไมดอจรอจัง อย่าไปสนใจ เพราะมันไม่ใช่ภาษาบ้านเรานี่นะ ถ้า accent ของเขาเขาร้องแบบนี้ ภาษาสำเนียงแบบนี้เขาจะฟังออก ร้องเพลงสากลต้องร้องให้ฝรั่งเขาฟังเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจความหมายนั่นแหละสุดยอดแล้วนะครับ ลองดู มาถึงคำยากนะ ประโยคสุดท้ายที่ปิด All this time เก็บลมเยอะ โอ้ใช้เสียงเต็มก่อน All this time เต็มเชื่อมกับเสียงฮาร์โมนิกหรือเสียง head ประโยคต่อไปนะครับหลังจากที่ slow เสร็จนะครับท่อนสุดท้ายท่อนนี้เขาจะขึ้นว่า Until the day the oceans หายใจก่อน doesn't touch the sand ความหมายก็คือว่าตราบใดที่มหาสมุทรไม่สัมผัสกับผืนทราย ตราบใดที่มหาสมุทรมิอาจสัมผัสกับผืนทราย Until the day มันมีไหมล่ะวันนั้น ใช่ไหมครับ คือเขาเปรียบเปรยได้ดีอ่ะคำเขาสวยมากๆเลย Until the day the oceans doesn't touch the sand แล้วมาปิดประโยคทอง Now and forever I will be your man ลองฝึกดูครับ ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ ฟังเพลงนั้นหลายๆเที่ยว ฟังจะทำอะไรอยู่ จะตัดต้นไม้ จะดายหญ้าคุณแฟนจะใช้ไปทำงานบ้านแล้วแต่ครับทำอะไรได้ทำแต่ในขณะเดียวกันหูฟังที่เราเก็บเพลงนี้ไว้ หรือเปิดใน YouTube นี่แหละครับ แล้วก็เปิดเพลงอยู่นั่นแหละครับ ทั้งวันนะครับ ดาวน์โหลดอะไรก็ได้ แล้วก็เพลงเพลงนี้ทั้งวัน เพื่อที่จะเอาสำเนียงของเพลงนั้น เพื่อที่จะฟังแล้วก็ให้เข้าใจความหมายของเพลงเพลงนี้ ไม่เข้าใจเรา search เข้าไปได้ในช่อง YouTube ที่มีแปลใน Google ที่มีแปลนะครับ ความหมายของเพลงเพลงนั้น แล้วเราจะเข้าใจเนื้อหาของบทเพลงนั้น แล้วแบ่งประโยคว่าประโยคแต่ละประโยคเป็นยังไง เก็บลมยังไงอย่างที่ผมเล่าสู่ฟังเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ที่นำมาฝากกันมาแชร์กันนี่แหละ ลองดูลองไปฝึกดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ถามเข้ามานะครับ เผื่อผมจะได้แนะนำได้บางส่วนบางช่องบางช่วงนะครับ ผมอาจจะแบบอธิบายขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าอยากจะทราบอะไรที่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองติดตามช่องของผมนะครับ ต้นตระกูลไทยนะครับนำเรื่องราวดีๆ วันนี้เป็นเพลงสากลที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ภายในคลิปเดียว ฝึกฝนได้ภายในคลิปเดียวแล้วเป็นแน่นอนนะครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับ ฟังเยอะๆ ฝึกเยอะๆ แล้วก็รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ